ก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่างหัวมัน มึงนั่งรอตรงนั้นแล้วกูพาไปยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริง อย่าเพิ่งผิดหวังไม่เหลือใจ เห็นเพื่อนกันเขาเป็นกันจนตาย บักเดียว มือนี่มือสันวันบ่ดีมันบ่ happy บ่โอเคชีวิตห่างๆต้องฟังเพลงมันลมมันเซมันลาพื้นกูอ่อนจังไดละบัดนี้มันผมจากนี้ต้องตายขึ้นชีวิตเคยหวานพันขมคืนมันขมกว่าเรา หัก ขอบคุณครับ ชีวิตมีสุขก็ต้องมีเศร้ามีกูมีกู แต่ว่าวันนี้พร้อมกันทุกคนมาเพื่อนเอ่ยกูสู้ไม่ไหวไอ้เพื่อน
กระบะสู้ชีวิตโคตรถูก200,000 กว่าบาท งวด 5,000 ตลอดสัญญา
วันที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่างหัวมัน มึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไป
เดินจากแล้วกับกระบะ หนองมน
อะไรน้องมน
<laughs> ไฟข้าวหลามตัดหนองมน รุ่นสู้ชีวิต ขวัญใจคนจน ขวัญใจคนลากหญ้า200,000 กว่าบาท งวด 5,000 ตลอดสัญญา แต่งเสด็จดากโอ้โห คุ้มบ่
คุ้ม
เครื่องเสียงเต็มนะล้อรถกระจกสามกาแฟ นะ
โดนทุกกระทง
โดนทุกกระทง เครื่องเดิมๆจ้ะ ผ่อน5,000โอ้ยจะถูกไปไหน
โอ้ถูก
ถูกไปไหน
ถูกไปไหนครับ
เอ้าข้าวหลามตัด
ยาวไปอยู่กับพวกเราไทยรถแห่เด้อ
โอ้ผู้ใดมาไล่เขาตอนนี้ <laughs> สายเขา <laughs> อ้าวแต่งเสด็จดากเครื่องเสียงเต็มรำชุดใหญ่ไฟวัดชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟลามทุ่งนะ
คักทอคักเทียนโอ้ย
ผู้ใดโทรเขามากวนคือจัง
ครับ
ขัดอารมณ์สำหรับผู้บริโภคชิบหายเลย
อืม
<laughs> ฟรีดาวน์นะรุ่นสู้ชีวิต ถูกไหมรุ่นนี้
ถูก
รุ่นสู้ชีวิต งวด 5,000 ตลอดสัญญาค้ำวีค้ำเคค้ำสายฟ้านะค้ำหน้าค้ำหลังนะ
อ่า ออกคนเดียว
คนที่ <laughs> ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำไอ้แถมไม้กันเท้าให้ด้วย
อืม
<laughs> ขึ้นลงยางหนักลุกขึ้นยากลงยากชิบหายเลย
เป็นไร โอ้โห
<laughs> เตี้ยจัดนะดูทรงดูทรง
อืม
เป็นไงดู
หน้าเชิด
โอ้โห สวยไหม
สวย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 
ผ่อน 5,000 ตลอดสัญญา
อือหือ
นะ รุ่นสู้ชีวิต และอย่าจองเข้ามาเยอะขอร้อง
ครับทำไม
มีคันเดียว <laughs> 200,000 กว่าบาท อ้าววิธีการจองกดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรส่งเบอร์โทรส่งที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งอ่ะเดี๋ยววนไป
อ่า
นะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง พิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วอีกแล้วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
โอ้โห พอสายเข้าเสร็จแล้วก็
อ่า ค้างเลย
message เข้ามาบอกว่าSMS บอกมาพี่ไม่ได้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ต
โอ้ขายรถจนบ่มีตังค์จ่ายเลยบ่
ใช่ อ้าววิธีการจอง add ไลน์เข้ามานะ TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้ผม นะนึกถึงรถซิ่ง รถทำกิน รถสู้ชีวิต รถขวัญใจลากยาก ขวัญใจคนจน ขวัญใจมหาชน คน ไร้นะที่อยู่ไม่ได้เกี่ยว <laughs>
ใส่ที่อยู่อ่ะ
ขวัญใจมหาชนคนจนทั่วประเทศเอ้ยมัน
อ่ะ อืม
คนละบริษัทกัน นะขวัญใจคนจนเอาไปต่อมือต่อตีนโอเค
เออ
นึกถึงไอ้เสียมรถซิ่ง
อุ้ย
เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว